สวัสดีครับผมวันนี้หลังจากที่เราได้ดูคุณวินิตเลิศรัตนชัยเป็นผู้ที่กำลังมีการดำริการจัดสร้างโดยที่รับงานจากพระองค์หญิงจากที่ภูฏานมาเรียบร้อยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับวันนี้เรามาคุยกับผู้รู้อีกท่านหนึ่งของเมืองไทยแล้วก็เป็นผู้ที่สามารถอธิบายเราได้ว่าองค์คุรุปัทมสมภพท่านเป็นใครมาจากไหนสวัสดีท่านจงฮุยขออนุญาตกับนมัสการท่านจงฮุยครับ
เจริญพร
วันนี้ผมอยากสอบถามท่านจงฮุยครับว่าองค์พระคุรุปัทมสมภพเนี่ยมีความเป็นมายังไงทำไมถึงมีการไหว้กันในศาสตร์หรือสายของมหายานมาตั้งแต่โบราณครับ
คุรุปัทมสมภพเป็นปฐมจารย์หรือว่าเป็นปรมาจารย์ที่พระพุทธศาสนาฝ่ายวัชรยานเนี่ยบรรดาพุทธศาสนิกชนที่อยู่ในเขตของประเทศทิเบตในอดีตซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในเขตปกครองตนเองของทิเบตแล้วก็ในส่วนของลาดักก็ดีภูฏานก็ดีให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากคำว่าปรมาจารย์หรือปฐมาจารย์เนี่ยเกิดขึ้นจากว่าคุรุปัทมสมภพเนี่ยเป็นผู้ที่เข้าไปวางรากฐานแล้วก็ทำให้การประดิษฐานพุทธศาสนาในทิเบตเนี่ยประสบผลสำเร็จแต่ทีนี้ในเบื้องต้นเองเนี่ย คุรุปัทมสมภพก็จะต้องเจริญพรสาธุชนทุกๆท่านว่าในระบบพุทธศาสนาฝ่ายวัชรยานนั้นมีความพิเศษซึ่งจะแตกต่างจากคติพุทธศาสนาในฝ่ายเถรวาทและมหายานทั่วไปอย่างหนึ่งก็คือว่าบรรดาคณะสงฆ์ของทางฝ่ายพุทธศาสนาวัชรยานนั้นถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่คือกลุ่มแรกก็ได้แก่กลุ่มที่เป็นบรรดาพระภิกษุที่ทรงปาฏิโมกข์ตามระบบอย่างที่พุทธศาสนาทุกๆยานทุกๆนิกายมีอยู่เหล่านี้จะเป็นบรรดาพระภิกษุหรือนักบวชที่ไม่มีครอบครัวถือปาฏิโมกข์ศีลตามระบบแบบพุทธศาสนาอย่างบริบูรณ์ครบถ้วน
อืม
แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนของฆราวาสมุนีซึ่งท่านคุรุปัทมสมภพนั้นในประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นไปแล้วเนี่ยเมื่อท่านอยู่ในประเทศทิเบตท่านก็ดำรงสถานะเป็นอย่างฆราวาสมุนีแต่เป็นพระธรรมจารย์ในตัวทีนี้ระบบของทั้งฝ่ายพุทธศาสนาวัชรยานนั้นจะให้ความเคารพกับบรรดาท่านพระธรรมจารย์ที่ทรงภูมิธรรมแล้วก็เป็นอยู่ในระดับชั้นของอาจารย์ซึ่งเขาจะไม่ได้คำนึงว่าจะเป็นภิกษุที่ทรงปาฏิโมกข์ครบถ้วนหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ฆราวาสมุนีถือว่าท่านใดที่มีคุณสมบัติความเป็นพระธรรมจารย์เขาก็จะให้ความเคารพนับถือ
อืมเป็นเช่นนั้นมา
เป็นอย่างนั้นดังนั้นคุรุปัทมสมภพเองเนี่ยถ้าในมติทางฝ่ายพุทธศาสนายานอื่นๆอาจจะมีความรู้สึกว่าดูแปลกๆอาจจะดูไม่เหมือนกับบรรดาพระสงฆ์สาวกตามมาตรฐานที่อย่างเราชาวไทยจะเข้าใจกันมาก่อนทีนี้
ครับ
คุรุปัทมสมภพในส่วนของพุทธศาสนิกชนฝ่ายวัชรยานโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นสืบทอดออกมาจากทางประเทศทิเบตนั้นจะให้ความเคารพนับถือบางท่านเขากล่าวกันเอาไว้ว่าเปรียบประดุจเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สองเลยในคำคำนี้เนี่ยมันมีสาเหตุมาเนื่องจากว่าในเขตหลังดินแดนภูเขาหิมาลัยไปนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะหรือพระสิทธัตถะพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้เข้าไปประกาศพระสัจธรรมโดยตรงดังนั้นในดินแดนของหิมาลัยหรือที่ราบสูงทิเบตเนี่ยพระพุทธศาสนานั้นถูกนำเข้าไปอย่างจริงๆจังๆเนี่ยมันเริ่มต้นในช่วงยุคราชวงศ์ถังของประเทศจีนซึ่งในขณะนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 12 จะเป็นช่วงยุคที่ทิเบตมีกษัตริย์ชื่อว่าพระเจ้าซองเซนกัมโปทรงอภิเษกกับเจ้าหญิงเหวินเฉิงแห่งราชวงศ์ถังและอภิเษกกับเจ้าหญิงพฤกุติของประเทศเนปาลซึ่งพระมเหสีทั้งสองนี้เป็นพุทธศาสนิกชน
อืมเป็นชาวพุทธทั้งคู่
เป็นชาวพุทธทั้งคู่ดังนั้นพระเจ้าซองเซนกัมโปเนี่ยก็เลยได้รับอิทธิพลความเชื่อทางพุทธศาสนาเนี่ยได้รับจากพระมเหสีทีนี้เมื่อพระมเหสีที่เป็นชาวพุทธนั้นจะเข้าไปในแผ่นดินใหม่เข้าไปเป็นพระราชินีก็ต้องอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือเนี่ยเอาไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นกำลังใจ
ครับ
ดังนั้นองค์หญิงเหวินเฉิงจากราชวงศ์ถังก็อัญเชิญพระพุทธรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเข้าไปหนึ่งองค์ องค์หญิงพฤกุติก็เชิญเข้าไปอีกหนึ่งองค์ทีนี้องค์ที่มาจากฝ่ายราชวงศ์ถังของประเทศจีนนั้นก็อยู่ในวัดโจคังมีชื่อว่าพระพุทธรูปโจโวสักยมุนีนะในปัจจุบันขณะนี้ชาวทิเบตก็ยังคงให้ความเคารพศรัทธาถือว่าเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าสักยมุนีที่ประทับอยู่กลางกรุงลาซาเลยเมืองหลวงของทิเบตทีนี้ตั้งแต่ยุคหลังจากพระเจ้าซองเซนกัมโปเนี่ยพุทธศาสนานั้นเผยแผ่หรือนิยมกันอยู่ในเพียงเฉพาะชนชั้นสูง
อื ม ครับ
หรือในพระราชวงศ์บางกลุ่มเท่านั้นถัดมาจนถึงยุคประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 ยุคพระเจ้าหลานของพระเจ้าซองเซนกัมโปเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ทิเบตชื่อว่าพระเจ้าตรีซองเดเซนองค์นี้เป็นผู้ที่ทำการเชิญมหาบัณฑิตที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่จากอินเดียเนี่ยจากมหาวิทยาลัยวิกรมศิลามีชื่อว่าพระอาจารย์สารตรักษิตะพร้อมกับคณะสงฆ์เข้าไปเพื่อทำการประกาศพระศาสนาอย่างเต็มรูปแบบโดยที่พระสารตรักษิตะนี้เป็นพระภิกษุทรงปฏิโมกข์ครบถ้วนและเมื่อท่านเข้าไปในทิเบตแล้วเนี่ยก็เป็นธรรมดาว่าพอมีคณะสงฆ์จะเข้าไปอยู่ในประเทศโดยพระมหากษัตริย์เป็นผู้ให้การอุปการะดูแล
ครับ
ก็ย่อมต้องมีการสร้างอารามขึ้นมาพระเจ้าตรีซองเดเซนนั้นมีความเคารพเชื่อมั่นกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งก็จึงทรงทุ่มทุนทรัพย์ผู้ที่ใช้แรงงานต่างๆเนี่ยเพื่อเร่งสร้างอารามหลวงขึ้นมาหนึ่งแห่งก็น่าจะชื่อว่าอารามซัมเย่อารามนี้เนี่ยสร้างเสร็จ
ครับ
เกือบเสร็จในตอนกลางวันแล้วยามกลางคืนก็กลับถูกทำลายวันรุ่งขึ้นก็เหลือแต่ซากพระเจ้าตรีซองเดเซนนั้นก็เกิดปริวิตกขึ้นมาเกิดความท้อพระทัยว่าเอ๊ะทำไมเราตั้งใจจะสร้างมหากุศลประดิษฐานพุทธศาสนาจะสร้างวัดวาอารามขึ้นมาเนี่ยถึงมีแต่อุปสรรคหมู่มารยามกลางวันนั้นมนุษย์ก็พยายามภาคเพียรจะสร้างยามกลางคืนภายในชั่วคืนเดียวเนี่ยกลับพินาศเสียหายลงไปจนสิ้นก็คงจะไม่ใช่แค่ฝีมือมนุษย์แล้วน่าจะต้องเป็นบรรดาภูตผีปีศาจ
อืม
ที่คงจะไม่ยินยอมให้พุทธศาสนาเข้าไปประดิษฐานแน่ๆก็เลยขอคำชี้แนะจากพระมหาเถระท่านก็กล่าวกับพระเจ้าตีซองเดเซนว่าอาตมาภาพนั้นเนี่ยถ้าจะให้เทศนาสั่งสอนหรือทำการถกปัญหาธรรมอย่างที่เขาเรียกว่าการดีเบต
ครับ
สู้กันทางปรัชญาเนี่ย
สู้ทางปรัชญา
อาตมาไม่แพ้แต่ถ้าต้องสู้กับบรรดาภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยอาตมาไม่เชี่ยวชาญ
อืม
ดังนั้นก็จึงขอให้มหาบพิตรเนี่ยไปจัดการเตรียมอัญเชิญผู้ที่มีความสามารถโดยตรงท่านก็เสนอชื่อว่าให้ไปอาราธนาคุรุปัทมสมภพท่านอยู่ที่มหาวิทยาลัยวิกรมศิลาเช่นกันเป็นมหาสิทธาที่บรรลุถึงอิทธิฤทธิ์มีเดชานุภาพมากและก็กำราบบรรดาเดรัจฉีพิชิตบรรดามารภัยทั้งหลายที่เบียดเบียนพุทธศาสนาในอินเดียเนี่ยได้อย่างราบคาบเช่นกันก็ขอให้อัญเชิญท่านเข้ามาในทิเบตเพื่อช่วยขจัดอุปสรรคและพยันตรายก็จะทำให้การประดิษฐานพระพุทธศาสนาในทิเบตเนี่ยเกิดความมั่นคงและจะแผ่ไพบูลย์ออกไปได้พระเจ้าตีทรงเดเซนนั้นก็จึงทำการประชุมบรรดาพระราชวงศ์และมหาอมาตย์ทั้งหลายจัดการเรี่ยรายเอาทุนทรัพย์เพื่อจะต้องทำการออกไปอัญเชิญคุรุปัทมสมภพนี่แหละเข้ามาเพื่อประดิษฐานพระพุทธศาสนาทีนี้มันก็จะเกิดเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเล่าขานกันทางอิทธิปาฏิหาริย์ส่วนหนึ่งก็เพื่อทำให้บรรดาผู้ที่รับฟังเนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่เคารพนับถือหรือนิยมชมชอบพุทธศาสนาแนวทางวัชรยานเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นและก็เกิดความภาคภูมิใจว่าในสายปฏิบัติสายนี้เนี่ย ก็มีเรื่องราวที่ พิสดารพันลึกแล้วก็เกินที่วิสัยปัจจุบันขณะนี้อาจจะเชื่อได้โดยง่ายแต่ในฝ่ายพุทธศาสนาวัชรยานนั้นถือว่าเรื่องราวของอิทธิปาฏิหาริย์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นจริงมีอยู่ในโลกผู้ที่ทำถึงนั้นได้ก็มีอยู่จริงและบรรดาสิทธาหรือโยคีทั้งหลายเนี่ยที่เป็นฝ่ายพุทธศาสนาเนี่ยสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ไม่เหมือนภิกษุที่ถูกจำกัดด้วยข้อวินัยการแสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิอภิญญาหรือการกล่าวเรื่องของนิมิตต่างๆมันสุ่มเสี่ยงกับการจะต้องอาบัติข้อหนักดังนั้นคุรุปัทมสมภพเองเนี่ยท่านพ้นออกจากกรอบในข้อนี้ไปดังนั้นการแสดงอิทธิฤทธิ์ที่ปรากฏขึ้นของท่านในแผ่นดินหิมาลัยนั้นมีเรื่องราวพิสดารมากมายมหาศาลตั้งแต่ขบวนราชทูตส่งไปเชิญคุรุปัทมสมภพเองนั้นในยุคโบราณเนี่ยความเป็นจริงข้อหนึ่งก็คือว่ามันไม่มีภาพถ่ายคณะราชทูตที่ออกจากทิเบตนั้นเมื่อเดินทางมาถึงชายแดนเนปาลทิเบตคุรุปัทมสมภพนั้นในตำนานเล่าว่าท่านทราบอยู่แล้วโดยญาณสมาบัติของท่านเอง
อืม
ว่าณบัดนี้เนี่ยถึงกาละถึงเวลาที่ท่านต้องเข้าไปช่วยประดิษฐานพระพุทธศาสนาในแผ่นดินของหิมาลัยของประเทศทิเบตแล้วท่านจึงเหาะออกจากมหาวิทยาลัยวิกรมศิลาแปลงร่างเป็นพราหมณ์เดินดักยืนรอคณะราชทูตอยู่ที่ชายแดนเนปาลเมื่อคณะราชทูตนั้นเดินทางมาถึงพร้อมกองคาราวานที่ขนทรัพย์สมบัติสิ่งมีค่าเพื่อเตรียมเอาไปถวายสักการะและเพื่ออาราธนาเชิญท่านเข้าไปประกาศศาสนานั้นท่านคุรุในร่างแปลงก็ทักถามในบรรดาเสนาทั้งหลายว่าดูก่อนพวกท่านเนี่ยจะไปไหนกันราชทูตก็กล่าวว่าพวกข้าเนี่ยเป็นเสนาอมาตย์ของพระเจ้าตีซองเดเซนกษัตริย์แห่งดินแดนหิมาลัยกำลังเดินทางจะไปเข้าสู่ดินแดนพระพุทธภูมิเพื่ออาราธนาพระอาจารย์ไปประกาศพระศาสนาท่านคุรุก็ถามว่าแล้วจะไปเชิญใครก็บอกว่าได้รับคำแนะนำจากมหาเถระสารตรักสีตะว่าให้ไปทำการอาราธนาคุรุปัทมสมภพแห่งมหาวิทยาลัยวิกรมศิลาผู้ทรงอิทธิฤทธิอภิญญาเนี่ยไปช่วยบำราบมารขจัดอุปสรรคท่านคุรุในตอนนั้นก็ถามว่าแล้วบรรดาพวกท่านเนี่ยจะไปอัญเชิญท่านคุรุผู้นี้มีสิ่งอะไรที่เป็นของมีค่าหรือที่จะไปบูชากราบอาราธนาท่านบรรดาราชทูตก็บอกว่าพวกเราได้ทำการเรี่ยรายสมบัติอันมีค่าในแผ่นดินพร้อมเครื่องทองเครื่องเงินรัตนมณีมหาศาลเพื่อไปกราบขอเชิญท่านไปเข้าไปสู่ประเทศทิเบตของเราดังนั้นท่านคุรุก็บอกว่างั้นเราขอดูหน่อย
อืม อืม
บรรดาราชทูตก็มองหน้ากันว่าเอ๊ะคนคนนี้มันชักจะแปลกๆแต่เห็นว่าอ่ะก็เป็นนักบวชเป็นบรรพชิตจำพวกหนึ่งก็เปิดกล่องหีบสมบัติให้ดูว่ามีเครื่องทองอะไรเครื่องอัญมณีอย่างไรแล้วก็เผื่อจะได้รับคำปรึกษา
ครับ
ข้อเหมาะสมปรากฏว่าท่านคุรุที่อยู่ในร่างแปลงนั้นท่านก็บอกว่าโอ้ บรรดาสิ่งที่ท่านเตรียมมาเนี่ยเป็นของที่มีค่าอย่างยิ่งใหญ่คุรุปัทมสมภพเองเนี่ยท่านไม่ได้สนใจกับบรรดาของพวกนี้หรอกเพราะว่าท่านเองนั้นก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปจนหมดแล้วท่านคุรุในร่างแปลงนั้นก็คว้าเอาหีบสมบัตินั้นนะโยนลงหน้าผาไปโยนออกไปบรรดาราชทูตทั้งหมดก็ได้แต่คุกเข่าร้องไห้ลงว่างานนี้ลำบากแล้วเพราะว่า มาตามคำสั่งพระมหากษัตริย์เอาสมบัติในแผ่นดินไปออกจากแผ่นดินมาปุ๊บกลับถูกใครก็ไม่รู้เทลงหน้าผาไปแล้วเนี่ยเราจะไปเจอคุรุก็ไม่มีเครื่องสักการะเราจะกลับไปก็คงจะโดนประหารกันหมดทั้งกองคาราวานก็ได้แต่ร่ำไห้ท่านคุรุแปลงเห็นอย่างนั้นก็เลยทราบว่าคนเหล่านี้เนี่ยลึกๆนั้นมีความตั้งใจมั่นอย่างแท้จริงแล้วก็มีความศรัทธาอยู่ในหัวใจอยู่แต่เพียงแค่ว่าในตอนนี้เนี่ยท่านลองใจจนเห็นสมควรแล้วว่าคงจะถึงกาละที่เหมาะสมที่จะเข้าสู่แผ่นดินหิมาลัยแล้วก็จึงกลับร่างกลับเป็นตัวคุรุรินโปเชเช่นเดิมคุรุปัทมสมภพเช่นเดิมท่านก็ประกาศบอกเสนาตรงนั้นนะว่าพวกเธอหยุดร้องไห้ได้แล้วเรานี่แหละคือคุรุปัทมสมภพมาลองใจพวกเธอนับแต่บัดนี้เธอจงกลับไปหาพระราชาของเธอแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับเข้าไปในแผ่นดินทิเบตบรรดาสมบัติที่เราสาดลงหน้าผาเมื่อสักครู่นี้มันไปกองอยู่กลางท้องพระโรงของเธอแล้วกลับไปได้เราไม่เอาอะไรทั้งสิ้น และคุรุก็บอกว่าจงกลับไปเตรียมพร้อมไว้นับแต่นี้อีก6เดือนเราจะไปเจอในแผ่นดินทิเบตเองและท่านก็ทำการเดินทางไปที่เมืองอสุระไปเพื่อทำการสะสมสิทธิอำนาจก่อนเพราะว่าการจะไปประกาศพระศาสนาในแผ่นดินหิมาลัยนั้นเนี่ยมันมีอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากคือไม่ได้มีภัยจากมนุษย์เพียงอย่างเดียวอมนุษย์ทั่วแผ่นดินก็ต่อต้าน
ครับ ทั้งแผ่นดินเลย
ทั้งแผ่นดินเลยเพราะว่าทิเบตแต่ดั้งเดิมมาก็คือเป็นประเทศที่นับถือพูดผีปีศาจผีล้วนๆนับถือผีมาก่อนดังนั้นการจะเอาพุทธศาสนาเข้าไปเนี่ยบรรดาอมนุษย์และผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์ในแผ่นดินเดิมนั้นน่ะเขาไม่ยอมรับ
ครับ อืม
เพราะว่ามันเป็นที่ของเขา
ถูกต้อง
ดังนั้นคุรุปัทมสมภพเนี่ยก็เข้าไปจำศีลอยู่ในถ้ำ ที่เมืองอสุระปัจจุบันอยู่ในเขตพามปิ้งที่ประเทศเนปาลถ้ำนี้เนี่ยคุรุปัทมสมภพตามตำนานระบุว่าท่านปฏิบัติวัชรกิริยาสาธนะซึ่งใช้เวลาอยู่ประมาณ6เดือนเศษทีนี้ระหว่างที่ท่านกำลังปฏิบัติภาวนาอยู่นั้นเนี่ยท่านก็ให้ลูกศิษย์ของท่านที่เป็นผู้ติดตามเนี่ยเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยวิกรมศิลานั้นไปเอาคัมภีร์ปฏิบัติที่ว่าเนี่ยคือคัมภีร์ปฏิบัติวัชรกิริยาวิทยาสาธนะแล้วก็คัมภีร์ปฏิบัติยังทัพเหรุกะเพื่อจะเอาไปถวายท่านที่ถ้ำระหว่างนั้นท่านก็ปฏิบัติธรรมรออยู่เพื่อสะสมในคำในพุทธศาสนาฝ่ายวัชรยานเนี่ยผลสำเร็จ ด้านอิทธิฤทธิ์จากการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะใช้คำว่าสิทธิ ดังนั้นคุรุปัทมสมภพเนี่ยใช้เวลาในการปฏิบัติเพื่อจะเอาสิทธิจากวัชรกิริยาเพื่อสยบอุปสรรคแห่งแผ่นดินหิมาลัยเนี่ยใช้เวลาประมาณ6เดือน
อืม 6 เดือน
เมื่อท่านปฏิบัติครบตามเวลาเนี่ยท่านก็ได้ทำการทดลองว่าสิทธิที่สั่งสมไว้จากการปฏิบัตินั้นเพียงพอหรือยังท่านก็ใช้นิ้วของท่านเนี่ยจิ้มไปที่เพดานถ้ำก็ปรากฏว่าเพดานนั้นทะลุเป็นรูปัจจุบันยังมีรอยนิ้วมือของท่านที่ทะลุอยู่บนเพดานถ้ำอยู่
อืม
แล้วก็เมื่อท่านออกมาจากหน้าประตูถ้ำที่ท่านกักตัวบำเพ็ญเพียรแล้วเนี่ยท่านก็ได้ทาบรอยฝ่ามือทิ้งไว้ที่หน้าประตูถ้ำเดินทางหรือเหาะเข้าไปในแผ่นดินทิเบตเพื่อไปทำการประกาศพุทธศาสนาและประดิษฐานพระธรรมคำสอนได้ทีนี้ในพุทธศาสนาฝ่ายวัชรยานนั้นเมื่อคุรุปัทมสมภพทำการประกาศพระธรรมไปเนี่ยพันธกิจร่วมกันของการทำหน้าที่เนี่ยหน้าที่หลักในการให้บรรพชาอุปสมบทจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายพระสงฆ์ที่ทรงปฏิโมกข์ก็คืออาจารย์สารตลักษิตะเป็น
ครับ ในยุคนั้นเลยใช่ไหม
ในยุคนั้นเลยท่านอยู่ร่วมสมัยกันฝ่ายที่เป็นฝ่ายอุปถัมภ์หรือว่า main sponsor ก็คือกษัตริย์ตรีซองเดเซนในที่นี้กษัตริย์ตรีซองเดเซนเนี่ยก็ได้ถวายตนเป็นลูกศิษย์ของคุรุปัทมสมภพไปในตัวด้วยก็เป็นธรรมราชาที่มีฐานะเป็นลูกศิษย์เป็นมือขวาคุรุปัทมสมภพเมื่อเข้าไปในดินแดนทิเบตแล้วเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ประจำในที่ใดที่หนึ่งเป็นการเฉพาะเวลานานๆเพราะว่าท่านใช้เวลาไปกับการจาริกไปตามพื้นที่ทั่วๆประเทศทิเบตเนี่ยส่วนแรกก็คือไปปฏิบัติธรรมและประกาศศาสนาไกลๆและสยบอมนุษย์ในแต่ละท้องที่อมนุษย์นั้นมีทั้งที่เป็นภูมิเทวดามีทั้งที่เป็นอสูรที่ประจำอยู่ตามต้นไม้ภูเขา
อืม
สายน้ำต่างๆทั่วแผ่นดินทิเบตก็ถูกคุรุรินโปเชหรือคุรุปัทมสมภพเนี่ยทำการสยบปราบลงทำลายทิฏฐิมานะแล้วก็จับเข้ามาเป็นพระธรรมบาลที่ให้กลับมาช่วยปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนิกชนทีนี้บรรดาท้องถิ่นต่างๆที่คุรุปัทมสมภพได้เดินทางไปทั่วทิเบตนั้นส่วนมากแล้วท่านจะไม่ได้ไปแบบเปล่าๆ
ครับ
ในแต่ละท้องที่นั้นบางทีจะมีลูกศิษย์ติดตามจะมีลูกศิษย์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นซึ่งลูกศิษย์หลักๆของคุรุปัทมสมภพในทิเบตเองเนี่ยมีศิษย์เอกอยู่จำนวน 25 ท่านและบรรดา 25 ท่านนี้จะเป็นผู้ที่รับคำสอนจากคุรุปัทมสมภพโดยตรงบางส่วนก็เป็นล่ามแปลคำสอน
อืม ครับ
บางส่วนก็เป็นผู้ที่คอยติดตามรับใช้ไปในตัวและรับคำสอนไปด้วยในแต่ละท้องที่ที่คุรุปัทมสมภพได้เดินทางไปนั้นท่านก็จะมีการแสดงธรรมบ้างมอบบทปฏิบัติบ้างสั่งสอนลูกศิษย์เป็นการเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มบ้างซึ่งคุรุปัทมสมภพนั้นก็จะมอบหมาย1ใน 25 ลูกศิษย์ที่อยู่กับท่านว่าคำสอนหมวดนี้ชุดนี้ศาสนวัตถุชิ้นนี้ฉันเป็นผู้ซ่อนไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผ่านกาลเวลาไปอีกเท่าไหร่เธอเนี่ยจะต้องกลับมาเกิดในแผ่นดินหิมาลัยนี้แล้วกลับมาค้นพบนำคำสอนเหล่านี้ออกมาสั่งสอนพุทธศาสนิกชนในเวลาที่กำหนดบางส่วนจะเป็นบทปฏิบัติธรรมบางส่วนจะเป็นคำเทศเฉพาะกาลที่ท่านก็จะมองเอาไว้ว่า200ปีนับจากนี้500ปีนับจากนี้600ปี700ปี800ปีหรือ 1,000 ปีนับจากที่ท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยคำสอนอะไรบ้างที่ท่านจะให้เอาออกมาสอนและบางส่วนจะมีคำทำนายล่วงหน้าที่กล่าวถึงเหตุการณ์ณปัจจุบันขณะในอนาคตการ
อืม
ว่าตอนนั้นนะทิเบตจะเกิดภัยอะไรบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและวิธีแก้จะมีอะไรส่วนมากจะซ่อนเอาไว้กับเตระมาหรือว่าธรรมสมบัติเหล่านี้
อืม อืม ตอนนี้ใน
ยังมีผู้ค้นพบอยู่
ยังมีผู้ค้นพบอยู่
ยังมีผู้ค้นพบอยู่ในทิเบตบรรดาผู้ที่ค้นพบคำสอนของคุรุปัทมสมภพเนี่ยจะเรียกว่าเตเติลหรือเตอร์เติลเตอร์เติลแปลว่าผู้พบธรรมสมบัติซึ่งมีทั้งที่เป็นภิกษุหรือโยคีแล้วแต่ถูกกำหนดว่าเป็นใครคัมภีร์ที่ระบุถึงประวัติที่มาที่ไปทั้งหมดของคุรุปัทมสมภพนั้นในฝ่ายวัชรยานทิเบตนั้นจะมีชื่อคัมภีร์เฉพาะว่าเพมาไคทังหรือเปมากาตังอันนี้เป็นสิ่งที่คุรุปัทมสมภพบอกเล่าที่มาที่ไปของตัวท่านเองตั้งแต่เริ่มกำเนิดขึ้นกระทั่งสืบกาลเวลามาจนกระทั่งเข้าไปในทิเบตแล้วท่านไปที่ใดในทิเบตบ้างมอบคำสอนไว้ให้กับใครสั่งการใครไว้บ้างเนี่ยท่านจะมีระบุเอาไว้ในคัมภีร์เล่มนี้
อืม โอ้
ซึ่งปัจจุบันคัมภีร์เนี่ยมีทั้งฉบับยาวฉบับกลางและฉบับสั้นฉบับยาวสุดเนี่ยจะมีการระบุ detail หรือรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากเลยว่าคุรุปัทมสมภพไปอยู่ในตรงจุดไหนใช้เวลานานแค่ไหนสอนเรื่องอะไรบ้างและลูกศิษย์ที่ติดตามส่วนมากเนี่ยเป็นใครดังนั้นบรรดาเตเติ้ลที่จะมาพบธรรมสมบัติของคุรุปัทมสมภพนั้นก็จะมีชื่อเสียงเรียงนามและมีที่มาที่ไปค่อนข้างจะชัดเจน ไม่ใช่ว่าเป็นใครก็ได้
ครับ
ดังนั้นในฝ่ายทิเบตเองเนี่ยผู้ที่เคารพนับถือพุทธศาสนาจะค่อนข้างให้ความเคารพนับถือบรรดาเตเติ้ลทั้งหลายโดยตรงว่าเป็นผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับคุรุปัทมสมภพไม่ว่าโดยทางใดก็ทางหนึ่งโดยที่เตเติ้ลบางท่านเนี่ยถึงขนาดได้รับการยอมรับว่านั่นน่ะคือการนิรมานกายหรือการอธิษฐานลงมาเกิดของคุรุปัทมสมภพด้วยตัวท่านเอง
ครับ คนเชื่อแบบนั้นเลย
มีคนเชื่อแบบนั้น ดังนั้นบรรดาพระผู้ใหญ่ที่เป็นพระฝ่ายวัชรยานทิเบตที่จะนิยมเรียกกันว่ารินโปเช่นั้น
ครับ
ในตัวนะส่วนมากท่านก็อาจจะเป็นเตเติ้ลสักองค์ใดองค์หนึ่งกลับชาติมาเกิด เขาจะมีความเชื่อถือกันในเรื่องนี้
ครับ
เอกลักษณ์พิเศษของกลุ่มพุทธศาสนิกชนฝ่ายพุทธศาสนาวัชรยาน โดยเฉพาะที่ออกจากทิเบตเองเนี่ยจะมีความเชื่อเรื่องการนิรมานกายกลับมาเกิดของบรรดาพระธรรมจารย์ผู้ใหญ่ เพื่อมาสืบสานและเผยแผ่พระศาสนาตราบเท่าที่ยังคงมีพุทธศาสนิกชนและมีสานุศิษย์ของท่านคงดำรงอยู่
จะไม่เหมือนกับของทางไทยที่
ไม่เหมือนว่าสิ้นแล้วก็สิ้นเลย
จะไม่ สิ้นแล้วสิ้นเลยไปก็อยู่ภพภูมิใหม่อะไรก็ว่ากันไป
อย่างนั้น
แต่ถ้าเป็นของทางที่นู่นเนี่ยก็อาจจะมีการเวียนว่ายตายเกิดที่ส่งในช่วงแต่ละเวลาที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มีคำสอนออกมาอย่างที่ตะกี้ได้ฟังพระอาจารย์เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแสดงว่าท่านก็ไม่ได้ทอดทิ้งในการดูแลพุทธศาสนาเลย
ไม่เหมือนกัน ไม่ได้ทิ้งบรรดาพระผู้ใหญ่หรือว่าพระธรรมจารย์ในประเทศทิเบตเนี่ยจะมีปณิธานสำคัญคือปณิธานของความเป็นพระโพธิสัตว์ ทีนี้มันก็จะมีค่านิยมที่ได้รับมาจากคัมภีร์โพธิสัตตวจริยาวตารของพระมหาเถระในอินเดียถ้าอาตมาภาพจำไม่ผิดน่าจะชื่อพระอารยเทวะ
ครับ
ก็ท่านเป็นผู้กล่าวเอาไว้ว่าตราบใดที่อวกาศนั้นยังคงมีอยู่ ตราบใดที่ยังคงมีสรรพสัตว์หลงเหลืออยู่ ตราบนั้นตัวข้าพเจ้าก็จะยังขอดำรงอยู่เพื่อโปรดฉุดช่วยเหลือบรรดาสรรพสัตว์ทั้งปวง อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของว่าทำไมบรรดาพระธรรมจารย์ผู้ใหญ่ฝ่ายวัชรยานนั้นจึงยังคงตั้งจิตอธิษฐานเพื่อจะกลับมาเกิดใหม่ไปเรื่อยๆ ตราบเท่าที่ยังคงมีสานุศิษย์ที่ยังคงต้องการท่านอยู่
ครับ
ต้องการที่พึ่งทางจิตใจ ต้องการพระอาจารย์ในการให้คำแนะนำชี้แนะอบรมสั่งสอน และเป็นหลักชัยในสายธรรมปฏิบัติเฉพาะแต่ละสายแต่ละสาย
ครับ
ดังนั้นในทิเบตจึงมีรินโปเช่หรือตูกู ตูกูแปลว่าร่างอวตาร รินโปเช่แปลว่ารัตนจินดามณี มักจะใช้เรียกบรรดาพระธรรมจารย์ที่กลับชาติมาเกิดทั้งหลายเหล่านี้แหละในสถานะว่าเป็นผู้ได้รับความเคารพศรัทธาอย่างสูงสุดว่ามีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ มีกรุณาที่ยิ่งใหญ่ อุทิศตนเพื่อ ย้อนกลับมาสู่โลกธาตุที่เป็นทุกข์เนี่ยเพื่อกลับมาช่วยเหลือและโปรดและสั่งสอนบรรดาสานุศิษย์ทั้งปวง ดังนั้น บรรดาชาวพุทธวัชรยานนั้น พระธรรมจารย์นั้นบางครั้งดูเหมือนกับไม่ยังมีอายุไม่มาก แต่อาจจะเป็นพระธรรมจารย์ที่อยู่ในระดับรินโปเช่ผู้ใหญ่มากๆที่บางท่านนั้นอาจจะอธิษฐานกลับมาเกิดเป็น10 ชาติแล้วก็มี